สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ไพฑูรย์นะคะเจ้าของฟาร์มกุ้ง
ครับผม
อยากจะให้พี่ไพฑูรย์แนะนำตัวเองกับแนะนำฟาร์มนิดนึงค่ะ
ครับผมไพฑูรย์ผู้เจริญครับ ตอนนี้ฟาร์มของผมตอนนี้ เลี้ยงอยู่ทางอำเภอเมืองนครปฐม
ค่ะ
เนื้อที่ก็ประมาณ100 กว่าไร่ครับ ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 15 บ่อ
ค่ะ
เป็นบ่อพักน้ำอยู่1บ่อครับ แล้วก็บ่อ ชำอนุบาลลูกกุ้ง2บ่อ
ค่ะ
แล้วการเลี้ยงของผมจะออกไปทางแนวก้ามกรามปนกุ้งขาว
ค่ะ
แล้วเลี้ยงแบบไม่เน้นหนาแน่น สบายสบายพี่ชั่วโมงนี้อากาศแปรปรวนแบบนี้ด้วย
อ่า เป็นก้ามกรามประมาณกี่บ่อคะ
ก้ามกรามทั้งหมดเลยจริงๆแล้วทุกบ่อเลยครับเพียวๆอยู่3บ่อ ซึ่งจะเป็นเน้นของกุ้งเนื้อโกเบส
อ่า
ตัวผู้ของโกเบสครับ
ค่ะ
การที่เลี้ยงผ่านมา ผมให้ 90% ที่ได้เป็นตัวผู้นะครับ
แล้วตอนนี้พี่ไพฑูรย์ใช้อาหารแบรนด์ไหนของโกเบสบ้างคะ
ลินเดอร์โกใช่ไหมเบอร์ L ครับ ตอนนี้พ่อกุ้งได้ประมาณ100 กว่าวันแล้ว ก็เลยเน้นโปรตีนนิดนึง แรงเนื้อใช้ได้อยู่ครับ ค่า FCR ไม่เพี้ยนเท่าไหร่ ครับผม
ค่ะ แล้วหลังจากที่ใช้อาหารโกเบสเนี่ยรู้สึกว่าได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการไหมคะ
ผลลัพธ์ดีครับ พูดถึงคุณภาพใช้ได้ค่า FCR ไม่เพี้ยนน้ำหนักดีเนื้อแน่นดีครับ แม่ค้าที่ซื้อไปหรือเราเอามาทานเองเนื้อหวานใช้ได้อยู่ครับ
แล้วก็สามารถช่วยลดระยะเวลาในการเลี้ยงได้สั้นขึ้นไหม
ใช่ครับ ตรงนี้ จากวันที่เราย้ายมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 120 วัน เราก็สามารถทำกุ้งเนื้อไซส์อยู่เรท ตัวผู้ 10 ตัวถึง 12 ตัว ส่วนตัวเมีย ทำเรทได้อยู่ประมาณ 30 ถึง 25 ตัว แต่พอมาถึงจุดหนึ่ง อย่างผมเคยทำได้กุ้ง 1 ตัน ราคาตามท้องตลาด แต่ถามว่าทำไมไม่ได้เงิน 1 ตัน กับกุ้งธรรมดา กลายเป็นตัวเมียออกมา 70% ต้องลองเปลี่ยนอุดมการณ์ดูใหม่ไหมว่า เราถ้าทำตัวผู้ได้ราคาต่างกันเยอะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ของโกเบส แรกๆลองซื้อมาลองก่อนฟาร์มอยากลอง ซื้อมาลองก่อนจากพี่หน่อ ก็โอเคอ่ะได้ 80% จริง แล้วคราวนี้ที่ผมเยอะ ก็เลย ต้องมาชำลูกกุ้งโกเบสใช้เองเพื่อเราจะได้รู้คุณภาพของกุ้งตั้งแต่วันปล่อย กุ้งเราก่อนย้ายกินอาหารกินยาดีไหมสุขภาพดีไหม เราก็จะคุมตรงนี้ได้
ประสบความสำเร็จได้กำไรทุกครั้ง <laughs> ก็อยากจะให้พี่ไพฑูรย์ช่วยแชร์เทคนิคในการชำลูกกุ้งค่ะว่าควรจะใช้อาหารประเภทไหนในการเลี้ยง
ครับผม ครับผม อือฮึครับผม ทางฟาร์มเราจะเน้นคุณภาพน้ำก่อน ส่วนคุณภาพน้ำตรงนี้ต้อง ขอบคุณทางบริษัทจะมีเซลล์เข้ามาดูแลวัดน้ำวัดอะไร ค่าน้ำค่าอะไรเราให้ได้ เสร็จแล้วคุณภาพกุ้งต้องดี แล้วก็มาถึงเรื่องอาหารประมาณ 60 วัน กุ้งจะอยู่ที่หน้าประมาณ 300 ถึง 350 ก็จัดว่าแลกเนื้อได้เร็วครับ พูดถึงลอกคราบดีอะไรดี แล้วพอได้ไซส์ก็ ค่อยปรับเบอร์เพิ่มขึ้น ระยะเวลาผมย้ายมาก็ประมาณ100 กว่าวัน ขายได้แล้วครับ
พี่ไพฑูรย์นะคะก็เป็นหนึ่งในลูกค้าที่ใช้ทั้งลูกกุ้งแล้วก็ใช้อาหารของโกเบส100%ค่ะอยากจะให้พี่ไพฑูรย์แชร์กับเพื่อนๆเกษตรกรนิดนึงให้เปิดใจมาทดลองใช้แบรนด์โกเบสค่ะ
ใช่ครับ อยากให้ลองครับ คุณภาพสมกับราคาของจริงครับ พูดถึง มั่นใจได้ครับ มั่นใจใช้โกเบส 100% ครับผม
มั่นใจใช้โกเบส 100%